สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญในการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ที่มีอยู่ เพื่อกระจายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ และสอดรับกับการเปลี่ยนแปลง รวมถึงการสร้างความยั่งยืนให้แก่เกษตรกรด้วยค่ะ และที่บ้านนาเลาตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ก็มีศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริที่ได้รับการจัดตั้งขึ้น ซึ่งตอนนี้นะคะ นางดวงตาดากาวง เจ้าของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ และพร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แม่ดวงตาอยากให้แม่เล่าเรื่องของการเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ของบ้านแม่เนี่ยค่ะ ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
บ้านนาเรานะคะ ประวัติก็คือที่ด้อยการพัฒนาเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีไม่มีอะไร
ค่ะ
ทำชาวบ้านก็มีแต่ทำนาค่ะ
อืม
อย่างแม่กับพวกชาวบ้านเพื่อนๆก็ทำนาอย่างเดียว เสร็จจากทำนาแล้วก็ไม่มีอะไรทำเพราะว่าหน้าแล้งจะไม่มีน้ำเลย เพราะว่าเราจะไม่มีน้ำคลอง ไม่มีน้ำห้วย
อืม
ก็คือรอแต่น้ำน้ำฝนอย่างเดียวค่ะ เสร็จจากหน้านาแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็พากันนั่งเล่น
ค่ะ อืม
หาอะไรกินไปวันๆค่ะ ไม่มีรายได้อะไร
ค่ะ
แล้วก็พอดีพระองค์รัชกาลที่เก้าท่านมาตั้งพระตำหนักอยู่ที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศค่ะ แล้วท่านก็ออกสำรวจประชาชนในจังหวัดสกลนคร ว่าเป็นยังไงความเป็นอยู่ยังไงเป็นยังไงท่านก็ออกสำรวจมาดูมาถึงอำเภอเต่างอย
ค่ะ
ก็ ทราบว่าอำเภอเต่างอยนี่เป็นเป็นอำเภอที่เล็กๆแล้วก็ติดเขาไม่มีแหล่งน้ำไม่มีน้ำไปทำการเกษตร ท่านก็เลยมาสำรวจว่าหมู่บ้านไหนต้องการพัฒนาตัวเอง
อืม อืม
ประชาชนในหมู่บ้านก็พอดีผู้ใหญ่บ้าน ในบ้านนาเราก็สมัครเป็นหมู่บ้านรอบศูนย์
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านรอบศูนย์เพื่อเข้าสู่การพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในหมู่บ้านค่ะก็เลยเป็นที่โชคดีของชาวบ้านนาเราได้เข้าไป
อืม
อบรมไปประชุมกับโครงการของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ของศูนย์ภูพาน
ค่ะ
ได้เข้าไปอบรมได้เข้าไปรับความรู้เอาโครงการที่ พระองค์ท่านมีให้แล้วก็เจ้าหน้าที่ในศูนย์โดยการดูแลของโครงการคปลได้เข้ามาดูแลติดตามผลมาตลอดทุกปีค่ะมีงบประมาณมีการสนับสนุนให้ความรู้ถ้าใครสนใจอยากศึกษาเรียนรู้อะไรก็มีความรู้ให้
อื
เลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูตอนนั้นมีโอกาสได้เข้าไปอบรมเนาะก็เลยสนใจอยากแปรรูป
ม ค่ะ
การทำสบู่แชมพู น้ำยาล้างจาน ค่ะช่วงตอนนั้นเป็นโครงการที่เข้าอบรมแรกๆเลยก็คือการทำสบู่แชมพูทำน้ำยาล้างจานค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ทางศูนย์ก็ได้ออกมาติดตามให้ความรู้เพิ่มเติมตลอดทุกปีค่ะ
ก็คือเราก็เข้าไปเอาความรู้มาแล้วก็มาพัฒนาในบ้านในกลุ่มของเรามาทำเป็นเป็นแปรรูปสบู่แชมพูแล้วนอกจากนี้ล่ะคะแม่ในส่วนของกิจกรรมที่เราทำนอกจากแปรรูปตรงนี้แล้วเรายังทำอะไรอีกคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาปีห้าหนึ่งค่ะปีห้าหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ของศูนย์มาถามอีกว่าเราสนใจอยากแปรรูปข้าวไหมเพราะว่าเราก็เป็นชาวนาทำนาอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็เลยมีการแปรรูปข้าวเป็นข้าวฮางเป็นพืชพันธุ์ทางการเกษตรที่เราทำอยู่ทีนี้ก็เข้าไปอบรมเอาความรู้ในการแปรรูปข้าวทำเป็นข้าวฮางงอกค่ะ
ข้าวหางคืออะไรคะแม่
ค่ะ ข้าวฮางคือข้าวที่ผ่านการแปรรูปแปรรูปการแช่นึ่งผึ่งสีแล้วก็คัดแยกสิ่งเจือปนแล้วเราก็มาแพ็คอัดส่งขายค่ะ
อื
อันนี้ก็คือเป็นการทำให้เพิ่มรายได้
ม ค่ะ
เพิ่มรายได้ให้กับชาวนาของเราจริงๆเพราะว่าการแปรรูปข้าวนี่ทำให้เราสามารถตั้งราคาข้าวของเราเองได้จากเมื่อก่อนเราทำนาเสร็จแล้วเราก็ไปขายที่โรงสีโรงสีเป็นผู้ตั้งราคาให้เรา
อืม
แต่ละหลังจากที่เรามาแปรรูปเป็นข้าวหางอกคือเราได้ตั้งราคาเองจากปกติเราขายราคาโรงสีข้าวสาร จากกิโลละสิบหกบาทสิบเจ็ดบาทสมัยสมัยปีห้าหนึ่งจาก
ค่ะ
หลังจากมาแปรรูปเป็นข้าวหางเราจะได้กิโลละเจ็ดสิบแปดสิบบาทแต่ถ้าเราไป้ขายที่ต่างจังหวัดก็จะได้เก้าสิบถึงร้อยค่ะเพราะว่า
โอ อืม
เราตั้งราคาเองได้ ก็คือเราได้รับการไอ สนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐหลายๆหน่วยงานอย่างเช่นมหาลัยมหาลัยไอ ราชภัฏม.เกษตรก็เอาผลิตภัณฑ์ที่เราไปนี่ไป ไปตรวจวิเคราะห์ให้แล้วก็มีค่ะมีการเผยแผ่ว่าข้าวของเราข้าวหางงอกนี้มีประโยชน์
ค่ะ
มีประโยชน์หลายๆอย่างค่ะในการที่ใครรับประทานแล้วจะมีคุณค่าทางอาหารสูงทำให้เราตั้งราคาแล้วก็เราขายได้ราคาที่สูงขึ้นกว่า
อืม
ทำทำข้าวสารธรรมดาค่ะ
แล้วนอกจากข้าวหางล่ะคะแม่ก่อนหน้าก่อนหน้าที่เราเราจะทำแบบนี้เนี่ยก็คืออย่างที่คุณคุณแม่บอกว่าได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆมาดูแลอย่างต่อเนื่อง
ก็ ค่ะ
อืม
ก็คือหลังจากที่เราได้มีโอกาสได้เข้าไปอบรมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีมีหน่วยงานอย่างเช่นพัฒนาชุมชนก็ช่วยหาตลาดให้พาณิชย์ก็ช่วยหาตลาดให้ทำให้ทำให้เราได้ออกไปสู่โลกกว้างสู่ตลาดข้างนอกและทำให้เราได้ค่ะก็คือทำให้เราได้มีโอกาสมีโอกาสได้ไปเห็นว่าข้างนอกต่างจังหวัดเออต่างหมู่บ้านที่เขาแปรรูปแล้วเขาทำข้าวของเราสามารถทำได้หลายๆอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามาทำแปรรูปเป็นข้าวบดบดผงโดยเอาข้าวทั้งสามอย่างมาผสมกันมีไรเบอรี่มีมะลิแดงมีมะลิร้อยห้า
อืมมันก็จะเพิ่มราคาไปอีกใช่ไหมคะอ่า
มาบดรวมกัน ค่ะมาบดรวมกันจากโลละแปดสิบเก้าสิบเรามาขายได้โลละสองร้อยและต่อมาเราก็ได้รับการสนับสนุนจากราชภัฏมาให้ความรู้ในการแปรรูปข้าวทำเป็นขนมขบเคี้ยวเหมาะสำหรับวัยรุ่นก็คือทำเป็น
ค่ะ
cereal bar cereal bar จากข้าวฮางค่ะ
ค่ะ นอกจากเรื่องของข้าวหางข้าวกล้องงอกที่เราเอามาทำแปรรูปเป็นเรื่องของกินแล้วเห็นบอกว่ายังมีการนำพืชสมุนไพรในท้องถิ่นมาแปรรูปด้วย
ค่ะ ค่ะพืชสมุนไพรในท้องถิ่นแล้วก็มาแปรรูปทำเป็นสบู่ค่ะมีสบู่ขมิ้นสบู่มะขามสบู่ขิงค่ะก็คือต่อยอดจากกลุ่มสบู่ที่เราทำมาอยู่แล้วนะคะศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็มาสนับสนุนให้เราเพิ่มผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปก็คือเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราอย่างขมิ้นชาวบ้านปลูกขมิ้นสมาชิกของเราปลูกขมิ้นเราก็รับซื้อขมิ้นจากสมาชิก
ค่ะ
มาแปรรูปทำเป็นสบู่ค่ะแล้วก็ คนที่มีมะขามปลูกมะขามก็เอามาแปรรูปเป็นสบู่ทำให้ชุมชนหมู่บ้านของเราที่มีสมุนไพรที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนน่ะมีรายได้เอามาขายให้กลุ่มเราเราก็รับซื้อเขาก็มีรายได้ค่ะ
อื ม อันเนี้ยในเรื่องของการได้ความรู้มาเอามาปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราแล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นที่ยอมรับของตลาดไหมคะแม่มีคนสนใจมีคนสั่งซื้อเยอะไหมคะ
มีเยอะอยู่ค่ะแต่ก็ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก่อนเมื่อก่อนโควิดเนี่ยเราจะผลิตเกือบทุกวันเลยค่ะหลังจากหลังจากโควิดมาก็
อืม
น้อยลง น้อยลงแต่เดี๋ยวนี้ก็กำลังเริ่มที่จะมีสั่ง
แต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของการถ่ายทอดแนวพระราชดำริค่ะเพราะว่าที่บ้านเราได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริแล้วมีการขยายผลส่งต่อความรู้ให้กับคนอื่นๆยังไงบ้างคะเนี่ย
ค่ะ อย่างเช่น การทำสบู่ก็จะมีสมาชิกที่เขามาศึกษาดูงานอยู่ที่ศูนย์ภูพานบางกลุ่มบางจังหวัดเขามาเห็นแล้วเขาสนใจเขาซื้อสบู่แชมพูของเราไป
ค่ะ
แล้วเขาสนใจเขาว่าใช้ดีเขาก็จะติดต่อมาทางศูนย์แล้วก็มาขอศึกษาเรียนรู้ทางศูนย์ก็จะโทรมาถามแม่ว่าพร้อมไหมวันไหนที่จะจะมีเข้ามาขอศึกษาเรียนรู้พร้อมไหมแม่ก็จะให้ทางศูนย์นัดวันมาเลยอย่างเช่นคนที่สนใจข้าวฮางสนใจแปรรูปข้าวแบบนี้ก็คือ
อื ม ค่ะ
ก็คือมาศึกษาเรียนรู้ได้ค่ะก็จะมีหลายๆจังหวัดอยู่ค่ะที่มาเรียนรู้ด้วยค่ะแล้วแม่ก็พร้อมที่จะให้
อืม ค่ะ อืม
ทุกคนทุกกลุ่มทุกจังหวัดที่สนใจ
แล้วถ้าเรื่องของผลิตภัณฑ์ล่ะคะอย่างเช่นเมื่อสักครู่บอกว่ามีสบู่ไรซ์เบอรี่แชมพูครีมนวดที่มาจากสมุนไพรเป็นออร์แกนิกล้วนๆไม่มีสารเคมีแบบนี้คนที่ฟังอยู่เขาสนใจอยากติดต่อสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนคะ
ค่ะ เฟซบุ๊กค่ะเบอร์โทรค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก หกค่ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อได้ตามแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของแม่ดวงตานี่แหละค่ะหรือว่าข้าวหางงอกวิสาหกิจชุมชนข้าวหางงอกบ้านนาเราก็ได้ค่ะ
ค่ะอ่ะเข้าไปดูได้จากหน้า Facebook ตามชื่อที่บอกไว้นี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณแม่ดวงตาดากาวงมากๆเลยค่ะที่มาเล่าให้เราฟังว่าศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะในการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้แล้วก็สร้างชุมชนของเราให้เข้มแข็งด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะรวมไปถึงทางหน้า Facebook ของสำนักงานกปร.ด้วยติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจพักได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ